มาดูwave 110i คันหนึ่งคันนี้แม่งบอกได้เลยว่าผมว่าถือว่าไม่ธรรมดานะ เสียงแม่งโคตรตั้งเลย อันนี้ทีมงานมาจากไหน
คือทุ่งยางแดงครับ
ทุ่งยางแดง
ครับ
ไม่ต้องครับก็ได้กันเองกันเองเอานี่มาจากทุ่งยางแดงเลยเหรอตำรวจมีไหมทุ่งยางแดง
มีครับ
รถซิ่งมีไหม
มี
เอาเรียบร้อย <laughs> รถซิ่งมี อันนี้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยรถที่มาที่ร้านส่วนใหญ่เราจะ remap ให้รอบมันเดินดีขึ้นนะ บางทีเราก็ไม่ได้สนับสนุนให้ไปแข่งรถอะไรนะ แต่ว่าเราทำให้รถมันแบบสมรรถเวลาเราเปิดคันเร่งเวลาแซงรถอะไรนี่มันดีขึ้นนะ อ้างเอาแล้วกัน โอเค แล้วนี่จะเอาอะไรมั่ง เดินหอบ ยกยิงเปิดรอบใช่ไหมอันนี้รถเครื่องทำอะไรมาบ้างนี่ เดิม
มันรั่วมันรั่ว
ฮะ 52อ๋ออันนี้เป็นwave 110i 2021 นะ ก็คือตัวเครื่องบล็อกใหม่ละ อันนี้ลูก 52เหรอ มาฟังเสียงตอนยังไม่ได้ map ดูหน่อยนะ อ่ะ เรามาฟังดูนะ อันนี้เดิมๆนะ แต่ว่าลูก 52 ใส่แคมไหม
ไม่ใช่ครับ
ลูก 52 อย่างเดียวไม่ได้ใส่แคม อ่ะ มาฟังเสียงดู ก็ไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวไปฟังเสียงตอน remap เสร็จว่ามันต่างกันไหมอ่ะ เดี๋ยวตามมาดูกัน ก็หลังจาก remap มาฟังดูแล้วกัน คันนี้ก็จบไปที่ประมาณ 10,500 พอ เพราะว่าลองอัดดูประมาณ 11,500 ทำท่าว่าแบบเดี๋ยวเผื่อจะขี่มายะลายาอะไร
ครับ
สมมติยะลายาเยอะเนาะ
คือหาดใหญ่
หาดใหญ่ สภาพนี้ไปหาดใหญ่เหรอ
เออ
ตำรวจไม่จับ
ไม่จับ
ไม่ <laughs> ตำรวจไม่จับ ไม่จับหรือว่าเรียกตำรวจ Padahal ni sudah ni clear lu ah?
Dah ni clear lu ah.
Oh, duk ทุ่งยางแดงนี่ kok duk mana?
Duk Kaling.
คันเด้ง
Kaling, Kaling.
คันเร่ง คันเร่ง เอามาฟังเสียงรถดีกว่ามา
ครับ
เวลาเหลือน้อย เวลาเหลือน้อย หอบเบาๆ เพราะว่าจริงๆ คันเนี้ยมันมีปัญหาเรื่องอากาศนะ อันนี้ก็ทำ Tak apa dah, apa dah, WhatsApp dah, โอเคหรอ
โอเค dah.
โอเคได้ คันนี้จบไป 500 บาท แถมสติ๊กเกอร์ให้ตัวหนึ่ง โอเคนะ ได้นะ
โอเค ได้ ได้
แล้วก็เดี๋ยวทีมงานคันไหนจากทุ่งยางแดงก็มาได้ จากนี้มานานไกลไหมกี่กิโล Berapa kilo, berapa kilo?
27 kilo.
27 kilo. Berapa minit, berapa minit lagi?
5 minit, 10 minit tu.
โอ้โห 5 นาที ยะลาทุ่งยางแดง 27 กิโล 5 นาที มีใครเร็วกว่านี้บอกว่า